ทำยังไงให้ลูกเปิดใจคุยด้วย
เราจะเข้าไปอยู่ในสังคมที่เราสนใจหรือมีลักษณะคล้ายกับเรา ดังนั้นวิธีการเข้าหาลูกก็คือวิธีการเดียวกันครับ ศึกษาความสนใจของเขาก่อนว่าเขามีความสนใจในเรื่องอะไรบ้าง แล้วลองปรับเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกัน ตอนนี้ลูกของเราชอบเล่นเกมใช่ปะได้ งั้นเราไปเล่นเกมกับลูกได้ปะ ไม่จำเป็น ถ้าใครมีเวลาสามารถแบบเล่นเกมกับลูกได้ ตามทันเทคโนโลยีก็ได้ แต่ถ้ารู้สึกว่าเวลาเราเยอะไม่มีวิธีเข้าหาอะไรเงี้ย เราคุยกับเขาเรื่องเกมก็ได้ครับ ไม่จำเป็นต้องมาลงไปเล่นเกมกับน้อง แค่แบบเป็นยังไงลูก สนุกไหม มันคือเกมอะไรบอกแม่หน่อยสิ เห็นเล่นมานานแล้วอะไรเงี้ย ตอนแรกน้องก็จะงงนิดนึงว่าปกติก็คือเกินเวลาก็คือต้องว่าต้องบ่นแล้ว วันนี้มาแปลก ลองฟังเขาหน่อยสิเขาจะทำอะไร เขาจะเริ่มมีความสงสัยนิดนึง แล้วถ้าเราทำอย่างสม่ำเสมอ เขาจะสัมผัสได้ว่าเราต้องการที่จะเรียนรู้กับเขาจริงๆ แล้วมันจะเป็นอีกวิธีการหนึ่งที่สามารถซื้อใจหรือว่าสร้าง engage กับน้องได้ แล้วก็วิธีอื่นๆที่ครูก๊อฟทำเลยก็คือในเรื่องของ skinship มองตาเวลาพูดกับเขา สัมผัสกอดหรือว่าลูบหัวอะไรต่างๆเนี่ยครับ มันจะเป็นการสร้าง self-esteem ที่ดีมากๆเลย แต่ว่าเราต้องรู้จักวิธีหรือว่าเวลามันควรทำเวลาไหนสถานการณ์ไหน